ค่ำนี้ที่สวนจันทร์อีกวันหนึ่ง วันพุธที่ 16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 กลางกระแสข่าวฉาว ชวนเศร้าสลดใจ ในพระพุทธศาสนา พระเถระชั้นผู้ใหญ่นับสิบรูปถูกกล่าวหาว่าต้องปาราชิก มีหลักฐานผ่านมือถือสื่อโซเชียล ที่มันก็ยังมองได้หลายแง่มุมว่าบางรูปก็อาจจะถึงปาราชิกจริงๆ แต่อีกหลายรูปนั้นก็ไม่น่าจะถึง แต่สังคมไม่ให้โอกาส รุมประณามหยามเหยียด จนสุดท้ายส่วนใหญ่ท่านก็ตัดสินใจลาสึกไป มองในแง่ดี พระพุทธศาสนาจะบริสุทธิ์ผุดผ่องขึ้นครับ